ดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel วันนี้มาอยู่ที่ช่องหลัก ZRC Channel นะครับกับ Cabal Ultimate Combo คุณผู้ชมชื่อคลิปก็บอกขนาดนี้ไม่เสียเวลาไปดูรายละเอียดกาชาของเรากันดีกว่า
สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
ก็คลิปนี้นะครับอย่างที่เห็นเนาะผมจะมาเปิดกาชาแน่ๆแหละมันเป็นตัวอัปเดตของวันที่ 20 นะเดือน 2 ซึ่งมันคือตัว Friday Night นะครับโปรกลางเดือนนะครับตรงนี้เพื่อนๆต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเหมือนมินิอัปเดตเนาะไม่ได้แบบเป็น patch ใหญ่แต่ว่าเป็นร้านค้า shop อัปเดตเข้ามาซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะมีแบบพวก Force Gem นะครับ Item Remover ที่เป็นแบบลบ option เนาะแล้วก็หินเคลือบนะครับซึ่ง point เลยของเราวันนี้ก็คือหินเคลือบนะครับเราจะมาเปิดกาชาตัวนี้กันนะครับแพ็คละ 6,990 wallet หรือว่า 700 บาทนะโดยประมาณ 1 ID เนี่ยซื้อได้ 10 ครั้งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 นะครับก็ 6,500 นะตีไปว่า 6,500 ซึ่ง ถามว่าทำไมต้องซื้อแพ็คนี้นะครับเพื่อนๆตัวแพ็คนี้เนี่ยมันได้รับนะครับหิน Core Superior กับ Enchant เนี่ยเป็น base พื้นฐาน 20 เม็ดนะครับซึ่ง 20 เม็ดเนี่ยต้องบอกก่อนราคาปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเกมอีกนิดนึงว่าราคาปัจจุบันมันเท่าไหร่คือผมมาเช็คล่าสุดก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนะมันคือ 30 นะครับแต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงอ่ะมันมีโอกาสสูงมากที่มันจะหล่นไปถูกกว่านั้นนะครับแต่ว่า Superior Core Ultimate เนี่ยตอนเนี้ย35 ซึ่งเป็น 35 ที่ผมคิดว่าน่าจะขายไม่ออกด้วยเหตุผลเพราะว่า มันน่าจะไม่มีคนซื้อนึกออกปะหมายถึงว่าอาจจะมีคนซื้อแหละแต่แบบ คือคุณนึกออกปะว่าแบบมันอาจจะขายออกยากมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันคือหินขั้น Ultimate นะครับแล้วก็หิน Ultimate เนี่ยมันต้องใช้หินเคลือบเป็นต้นทุนอีกอยู่ที่ประมาณ2M นะครับแต่ถ้าขายออกเนี่ยใน1เซตเนี่ยเพื่อนๆจะได้เงินคืนเนี่ยเมื่อกี้มันคือ 700M ใช่ไหมแต่ถ้าเราตีไปว่า 20M เนี่ยมันก็จะได้เงินคืนอยู่ที่ 400 ถึง 500 บาทนะครับ ซึ่งในตัวแพ็กเกจนี้ครับถ้าอย่างที่บอกเราตีว่า1แพ็คเนี่ยเราได้คืน400 บาทใช่ไหม500 บาทเท่ากับว่าลงทุนแค่100นิดๆหรือว่าเกือบๆ 100 ถ้าได้นะครับ Perfect Core นะครับ Enchant พวกนี้ก็อาจจะคืนทุนหรืออาจจะได้กำไรนะครับ เพราะมันมีตัวกันแตกขั้น Ultimate ด้วยนะครับ แต่ว่าหิน Perfect Core ดูดีๆนะครับ Perfect Core รอบนี้เป็นแค่ Perfect Core Highest นะครับ ไม่ใช่ Perfect Core ขั้น Ultimate นะครับ ของ Ultimate ที่เพื่อนๆลุ้นได้จากไอ้กล่องสีทองๆเนี่ยมีแค่กันแตกเท่านั้นนะครับ ส่วนหินเพร์ลเนี่ยมีแค่ขั้นขาวเท่านั้นนะครับ ไม่มีขั้น Ultimate นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ราคาที่เราคำนวณไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทนะแค่ Superior นะยังไม่รวมกับ Enchant เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ทุนคืนเนี่ยก็ผมตีไปว่า 80% เลยละกันนะครับ ก็ถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆเนี่ย อาจจะขาดทุนเต็มที่แหละแพ็คละ100นะครับ แต่ว่าก็ได้ลุ้นกาชานะครับ ก็เรานึกซะว่าเราใช้ต้นทุน 1,000 เพื่อที่จะลุ้นนะครับหินเพร์ลแล้วก็เก็บ Leaf Gem Arc Gem เพราะว่าเราจะได้ Leaf Gem ถึง 70,000 เลยจากแพ็กเกจนี้นะครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาที่ร้านค้านะครับ เป็นร้านค้าจำกัดเวลานะครับ แล้วก็ซื้อนี่อันนี้นะครับ เรียบร้อยนะ โอ้โหคุณผู้ชม 10 แพ็ค 69,000 wallet 7,000 บาทโดยประมาณ <sighs> ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ไป มา จะไปหรือจะมาเอาให้ชัวร์ มาไปดูในเกมกันเอ้ยแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละขอดูร้านค้า Leaf Gem หน่อยสิ มีอะไร Leaf Gem รอบนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะผมว่า เนาะไว้ก่อนละกันนะครับ มาถึงเวลาแล้วป่ะ มันถึงเวลาแล้วป่ะ ให้เฉิดฉายไอ้น่อง 10 เม็ด 10 กล่อง อ่ะรับมาก่อน นี่อันนี้รับมาก่อน คือไอเทมพวกนี้มันผูกมัดนะครับเนี่ยไอตัวเคลือบ Superior กับ Ultimate เนี่ย แต่ว่า ไอตัว Superior กับ Enchant เนี่ย มันเอาไปเคลือบแล้วเอาไปขายได้ แต่ว่าต้นทุนมันจะสูงนิดนึง เพราะเพื่อนๆต้องซื้อหิน Ultimate มาเคลือบเองนะครับ แต่ว่าโอ้โหไม่เคยได้เห็นเลยนะสีเขียวทอง มาเพื่อนๆ ผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย ต้องเป็น ที่นี่เวลานี้เท่านั้นตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ มา ให้เฉิดฉาย เราจะเปิดทีเดียว 10 อันเลยไหม หรือว่าเราจะทยอยเปิด ทีเดียวเลยดีกว่า นะ ไม่มีเวลาให้พูดพร่ำทำเพลงนะครับ นักรบไม่เสียเวลาจริงๆถึงแม้จะพูดอย่างนั้นก็คือนี่ก็เสียเวลาอยู่ประมาณนึงแล้วเหมือนกันนะ มา 900 ขอ 2 ที ผมขอแต้ม 900 บวก 2 เอ้ย 600 บวก 2 ครั้งอะ ต้อง 2 ครั้งติดนะ ต้อง 2 ครั้งติด เพราะว่า มันเป็นเทคนิค ความร่ำรวยนะครับ ที่เราได้ตัว เจาะเจอใบองค์ใบแอมก็จากสูตรนี้นะครับคุณผู้ชม แต่ส่วนมากอะเปิดได้ที่เมืองกรีนไปปุ๊บฟุบปุ๊บปุ๊บ คือไม่ต้องเลื่อนหรอก ขวามือเห็นแล้ว เห็นปะขวามือน่ะ ไม่มีกันแตกนะ <laughs> ไม่มีกันแตกแดง ไม่มีกันแตกขาว เอ้ยขออภัยไม่มีกันแตกขาว ไม่มีกันแตกเขียว และไม่มีหินเพอที่เป็นเพอแบบเพอสมบูรณ์แบบ แต่มีเพอ14 เรามาดูกันว่าเราจะได้ต้นทุนคืนไหม เพอ10อุ้ยได้อยู่นะ ผมจดไหมคุณผู้ชม อันนี้ 200M นะครับ ไม่รู้ออกหรือเปล่า แต่ตีไปว่า 200 นะครับ 11อู้ย my god ราคาดีนะนี่ 11 11 นี่บวกไปอีก 100คุณผู้ชมมันเป็นขั้นขาวก็จะแพงนิดนึงนะครับ 11 แล้วก็ 12 มีไหม12 ไม่มีนะอุ้ยผมมี 14 ตั้ง 3 เม็ดคุณผู้ชม 13 350อุบะได้ไปอีก 700M แล้วก็ปิดท้ายด้วย 14 นะครับ 14 นี่ 650M เลยนะคุณผู้ชม บวกไปที่ 2,000M นะ โดยประมาณตีไปว่า 1,900 นะครับ เนี่ย แค่หินเพอข้างบนเนี่ย ผมได้มาแล้ว 2,000M นะ 3,000M โดยประมาณนะครับ ถ้าเรานับราคาหินเคลือบเข้าไปอีกนะครับเรามาดูหินเคลือบกันอีกรอบ จะผมลางสังหรณ์ผมว่าหินเคลือบแม่งขายไม่ออก 25 Enchant แสดงว่าน่าจะออกแต่อาจจะออกช้าปะ Superior Ultimate ถ้าผมขายได้ 30M สมมุติว่า 30 คูณ 200 ก็อยู่ที่ประมาณ 6,000M รวมๆแล้วก็ประมาณ 8,000 ถึง 9,000M ไม่ขาดทุนนะเพื่อนๆ ณ ตอนนี้นะ ดูจาก rate นี้คือไม่ขาดทุนนะ แต่ขายออกไหมอีกเรื่องหนึ่งแต่หินเพอเนี่ยน่าจะออกแน่ นอกจากว่าเราจะเอามาตีบวกเองหมายถึงว่าเราเอาหินเพอยัดเองอะไรเงี้ย แต่มันก็ 300 น่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เฮ้ยแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าขายน่าจะคุ้มกว่าตีนะครับ ยังไงถ้าชอบผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วย และถ้าผมขายออกหมด นะ เดี๋ยวผมจะมาย้ำอีกเพราะว่าแพ็กเกจนี้มันได้ถึงวันที่ 25 เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับผมบอกเลยจวดๆนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ